SMM TV สถานีข่าวกีฬา 24 ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลก สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง SMM TV วันนี้ทีมงาน SMM TV จะพาไปทำความรู้จักทีมในรอบแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งทีมครับ ทีมที่หลายคนต่างลงความเห็นว่าน่าจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นพื้นที่ในลีกดิวิชั่น 1 นั่นก็คือกระรอกขาวเจ้าสนามร้อยเอ็ดยูไนเต็ด กระรอกขาวเจ้าสนามเป็นฉายาของทีมที่อาจจะดูไม่น่าเกรงขามสักเท่าไหร่ แต่เมื่อเทียบกับผลงานแล้ววัดกันไม่ได้เลยครับ ผลงานเป็นลำดับต้นๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานบ้านเฮามา 2 ปีซ้อน ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วฤดูกาล 2011 ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดคว้าแชมป์ก่อนจะปิดเลก ทั้งที่เหลือการแข่งขันอีก 5 แมตช์ ซึ่งเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมกว่าทีมอื่นๆ และเข้ามาเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกในปีนั้นโดยอยู่สาย B ร่วมกับนครราชสีมา FC กระบี่ FC ระยอง FC นอร์ทกรุงเทพ และลำพูนวอริเออร์ แต่ทำผลงานได้แค่อันดับ 4 เท่านั้น จึงต้องกลับมาคิดใหม่ทำใหม่กันในปีนี้ ด้วยการทำทีมของสส.เศกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ผู้จัดการทีม ที่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับฟุตบอลทีมนี้เพื่อแฟนบอลร้อยเอ็ด ได้กลับมาวางแผนระยะยาวตั้งแต่ต้นปี 2012 และเป้าหมายอย่างเดียวของร้อยเอ็ดยูไนเต็ดคือการได้เข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง โดยได้วางระบบการจัดการทั้งหมด ระบบการจ่ายเงินเดือน ระบบหมุนเวียนนักเตะ ตัวเสริมในตำแหน่งที่ขาด ทุกอย่างบูรณาการ เพื่อพื้นที่รอบแชมเปี้ยนลีกเท่านั้น และเป้าหมายสูงสุดคือดิวิชั่น 1 ในฤดูกาล 2013 สส.เศกสิทธิ์ได้บอกเล่ากับทีมงาน SMM TV ว่า เราวางเป้าหมายตั้งแต่ต้นปี อย่างที่บอกต้องรอบสุดท้ายเท่านั้น เราวางไว้หมดแล้วทุกอย่าง จึงไม่มีปัญหาใดๆ มีแค่เพียงในตอนนี้ต้องวางงบเพิ่มในเรื่องการเดินทาง ว่าจะต้องเดินทางไปแข่งกับทีมใด เพราะมีทั้งภาคเหนือและภาคใต้ ซึ่งในตอนนี้เราได้ส่งนักเตะไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ราชประชาสปอร์ตชูเล่ที่ปากช่อง และจะกลับมาซ้อมที่จังหวัดร้อยเอ็ดในวันเสาร์อาทิตย์นี้ เพื่อเตรียมความพร้อมต่อไป ส่วนความคิดเห็นเรื่องทีมใดแข็งทีมใหญ่ทีมเล็ก บิ๊กเศษบอกว่าทุกทีมที่เข้ามาเล่นในรอบนี้ได้นั้น แข็งแกร่งทุกทีม แพ้ชนะนั้นเป็นไปได้ทั้งหมด เมื่อนักเตะอยู่ในสนาม แต่ละทีมอาจมีความพร้อมที่แตกต่างกัน แต่เป็นห่วงอยู่เรื่องเดียว คือเรื่องกรรมการผู้ตัดสิน ที่ฤดูกาลนี้ร้อยเอ็ดประสบปัญหามามากพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องนี้ และตนเองเป็นฝ่ายเรียกร้องมาโดยตลอดเกี่ยวกับมาตรฐานของผู้ตัดสิน อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดตัวผู้ตัดสิน คัดผู้ตัดสินที่เป็นที่ยอมรับ หรือเป็นที่เชื่อมั่นของแฟนบอลหรือของทีมทั่วประเทศมาตัดสินเกมในรอบแชมเปี้ยนลีก เพราะว่าเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นกับทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะมาถึงนี้ อยากจะฝากเรื่องเชิ้ตดำเพราะเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางตลอดมา เพราะบางเกมผู้ตัดสินไม่มีประสบการณ์เกมใหญ่ไม่ทันเกม จึงอยากฝากไว้ตรงนี้เท่านั้น สุดท้ายบิ๊กเสกฝากมายังแฟนบอลครับ ปีนี้เป็นปีที่ร้อยเอ็ดลุ้นแชมป์กันจนนัดสุดท้าย อยากขอบคุณและเชิญชวนมาร่วมสร้างความสุขให้กับคนร้อยเอ็ด แฟนกระรอกขาวเจ้าสนาม ซึ่งคิดว่าโค้ชบูจักรราชโทนหงสา และรุ่งเพชรเจริญวงศ์สองโค้ชจะร่วมใจกันทำงานนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จึงอยากให้แฟนบอลเข้ามาช่วยให้กำลังใจกันเยอะๆครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับร้อยเอ็ดยูไนเต็ดปีนี้มาดีเหมือนเดิม ทีมงาน SMM TV จัดลำดับให้เป็นตัวเต็งในลำดับต้นๆของรอบแชมเปี้ยนลีก แต่จะทำผลงานได้ดีหรือไม่นั้นต้องติดตามชม รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
AIS ลีรากฐานบอลไทย รักและสามัคคีรวมใจกันไว้ AIS ลีเพื่อลูกหลานคนไทย ร่วมกันก้าวให้ไกลจากลำ